ข่าวด่วนหวยเด่น
รัฐบาลเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตดำเนินการจัดการเฉลิมพระเกียรติแล้วดังนี้ หนึ่ง การจัดพิธีทางศาสนา โดยจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เวลา เจ็ดนาฬิกา ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า โดยส่วนกลางจัดพิธี ณ ท้องสนามหลวง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูป มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมภริยา สอง จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า เวลา แปดนาฬิกา รวมทั้งเชิญชวนลงนามถวายสัตย์ปฏิญาณออนไลน์ทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กำหนดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า สาม จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบแปด น.และเวลา สิบเก้าจุดสิบเก้า น.เลขมงคลประจำรัชกาลที่สิบ ประสูติ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองสี่เก้าห้า พระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม สองห้าหกสอง รหัสประจำพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ครองราชย์ สิบสาม ตุลา พ.ศ. สองห้าห้าเก้า